และอีกหนึ่งเรื่องที่จั่วกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำงานการจ้างงานคนพิการค่ะภาพนี้ขยับไปที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะคุณจิรประภาสังสอาดนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะรายงานภาพนี้มาจากพื้นที่นะคะเป็นภาพผลิตภัณฑ์จักสานค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นภาพผลิตภัณฑ์ตะกร้าพลาสติกจากบ้านโนนธงชัยอำเภอสะไคลที่จังหวัดหนองคายนะคะ ภาพนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นจะพบว่านี่เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะเป็นผลงานของกลุ่มพิมลมานจักสานนะคะร่วมกันนำไปจัดแสดงในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติคนพิการครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะภายในงานก็มีหลายหน่วยงานเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะถ้าเราชมภาพจะเห็นว่าในงานมีทั้งความคึกคัก มีทั้งการแสดงแล้วเขามีข้อมูลในการไปพูดคุยกันในงานนี้ด้วยค่ะมีการนำเสนอข้อมูลสถานการณ์คนพิการในประเทศไทยแนวทางการยกระดับคุณภาพชีวิตการทำงานการดูแลสุขภาพการจัดแสดงสินค้างานฝีมือผลิตภัณฑ์แล้วก็คุยกันถึงอาชีพคนพิการนะคะข้อมูลทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่หลากหลายตลอดจนเป็นการส่งเสริมพลังเครือข่ายคนพิการอย่างมีส่วนร่วมด้วยค่ะ อยากชวนคุณผู้ชมทางบ้านไปติดตามภาพรวมของงานนี้จากนักข่าวพลเมืองศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อสาธารณะมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
พี่ฟักแฟงครับ เสื่อที่ผมถืออยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นผลิตเรายังมี ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดกระเป๋าและพวงกุญแจนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีความประณีตและก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากสินค้าที่เป็นงานฝีมือจากแต่ละกลุ่มคนพิการแล้ว ในงานสัมมนาวิชา
ก็เริ่มค่อยๆมาแล้วก็ไปค้นหาตัวจริงตัวเองค้น ไขว่คว้าก็มาฝึกตัวเองมาเรื่อยๆ ก็เลยได้มาสอนน้องๆก็ทำให้เรามีจิตใจที่อดทนแล้วก็มีความที่ เผื่อแผ่ให้ประชาชนด้วยน้องๆอะไรทุกคนนะให้เขาเห็นว่าคนพิการก็ยัง มีความสามารถ
จากข้อมูลประชากรคนพิการทั่วประเทศกว่า สองล้านหนึ่งแสนคน น่าสนใจว่าในจำนวนนี้กว่า แปดแสน คนอยู่ในวัยทำงานครับ และการมีงานทำจะช่วยให้พี่ ๆ มีรายได้และเป็นกำลังของชุมชนต่อไป
ในในสถานของเราเราก็จะพยายามพัฒนาฟื้นฟูศักยภาพเขาให้เขาสามารถ มี skill ติดตัวที่จะ เขาอาจจะสามารถออกไปประกอบอาชีพเองได้อะไรแบบนี้ อย่างเช่นที่บ้านก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่แบบมีสถานประกอบการมาจ้างแล้วก็ สอนเป็นครูสอนศิลปะให้กับน้องๆในในสถานของเราและอีกส่วนหนึ่งที่เรามองเห็นพอจะมีแววเราก็จะส่งไปฝึกอาชีพกับศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการต่างๆอะค่ะ
ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่นะคะเราได้คุยกับทาง กระทรวงพมนะคะจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการก็คือการที่มีเขาเรียกว่าผู้ดูแลผู้พิการนะคะที่เป็นอยู่ในชุมชน เพราะฉะนั้นถามว่าในการที่พัฒนาผู้ดูแลนะคะสำหรับผู้พิการตรงนี้เนี่ยนะคะสถาบันการศึกษานี่แหละค่ะที่จะเข้ามามีส่วนนะคะที่ช่วยในการพัฒนากำลังคนในส่วนนี้นะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือบทบาทหลักนะคะที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะเข้ามาช่วยได้เขาก็จะมีพลังตรงนี้นะคะเป็นกลไกที่สำคัญที่จะพัฒนาท้องถิ่นต่อไปนะคะ
นักข่าวพลเมือง ศูนย์สร้างสรรค์สื่อลุ่มน้ำโขง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีรายงาน